พี่น้องโอ้เศร้าๆครับ ทั้งเต่าทั้งหนูครับ เต่าก็ตายแล้วบ่นี่ โอ้เต่าบ่ตายครับ เอาเต่าโอ้ยเต่าก็ถึกถึกเหยียบเพื่อกันครับ หนูก็ถึกเหยียบ โอ้เต่าเอาของข้างทางไว้ตายบ่ ดูครับหนูครับ นี่เต่า โอ้ เอาแต่หนูครับเต่าบ่เอา โอ้ใส่เฮีย หาหมอไว้ก่อน กลับมาจากตลาดครับ ลงมาเบิ่งน้องอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นยังไงครับ กระดองแตกหมดแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาไปปล่อยหมองไม้บ้างนะครับนี่ เดี๋ยวเอาขึ้นรถไปน้ำครับ ข้าที่อาเป็นรอด เบิ่งครับหลังจากมื้อเช้านี่อาการล่อแร่ครับผม ก็เลยเอามาใส่น้ำไว้ครับ มื้อเช้านี้คิดว่าคันบ่เอามาก็คือสิบ่เป็นตลอดนะครับคอตกแล้วครับ ก็เลยคิดว่ามาขังไว้ก่อนครับผมหาเทียน้องรอดครับ สรุปครับผมโอ้อาการดีขึ้นนะครับนี่ กระดองแตกก็จริงอยู่ครับแต่ว่า น้องสดชื่นขึ้นเลยนะครับ เห็นไหมครับ สภาพแตกต่างกันเลยครับตัวมื้อเช้านี่ คือบ่ตายแล้วเหรอครับนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งท้องก่อนครับหาเทื่อให้โชค โอ้เป็นเรื่องแปลกเนาะครับ ขับรถไปตลาดครับไปพ้ออยู่หม่องเดียวกันกับหนูเลยครับผม เป็นฮอยรถเหยียบไว้เนาะครับผมก็เลยจอดครับผมเอามาแต่หนูครับ เต่าผมก็เอาไว้ข้างทางเนาะครับ ก็เบิ่งสภาพแล้วก็ย้านบ่รอดครับก็เลยจอดเบิ่งอีกครับตอน ตอนขากลับมาจากตลาดเนาะครับ เป็นสภาพคือในคลิปเนี่ยครับผม ก็เลยเออเอามาเอามาใส่น้ำเบิ่งหาเทียอาการเพิ่นดีขึ้นเนาะครับ นี่ อาการดีขึ้นอีหลีครับ โอ้เดี๋ยวผมเอาไปปล่อยครับผม เดี๋ยวเอาไปปล่อยนำกันครับ ไปเอาไปปล่อยเลยครับ รอดแน่นอนครับแบบ เอาน้องเต่าไปปล่อยครับ บรรยากาศท้องทุ่งนาครับ ก็ไปปล่อยธรรมชาติครับ มองคิดว่านาเพิ่นจะอยู่ได้แล้วครับ ไปเลย อ้าวไปต่อบ่ได้ครับ สงสัยกัดตาเขาครับโอ้โห เดี๋ยวเขาต้องจอดนี่แหละครับ เดี๋ยวเขาย่างไปเอาครับ โอ้เล่นแบบนี้เลยนะครับ โอ้มันก็ได้หมกตากดีเนาะ จอดครับ มันก็บ่แม่นทางแบบ ทางแบบรถใช้ประจำหรอกครับเป็นทางพาปลา เพิ่นก็อาจสิตากเขามันตากดีเลยครับท่านตากใส่ ใส่ถนน ตากใส่พื้นคอนกรีตมันสิแห้งไวครับผม ไปย่างไปเรื่อยๆครับ มองผมที่เลือกมาปล่อยสิเป็นหนองสระใหญ่นะครับหนองสระสองหนอง อยู่ข้างกันครับ ตอนนี้หนองสิบ่หกปานใดครับผม แต่ผมสิเลือกปล่อยหนองนี่ครับเพราะว่า เต่าน่าจะมักอยู่แบบนี้ครับ แบบป่ารกๆจักหน่อยนะครับ นี่ครับ เต่าน่าจะมักแบบนี้เนาะครับ หนองใหญ่อยู่ครับ น้องน่าจะรอดนะครับ ในเมืองนาคนปล่อยจังน้อยครับผมอ้าวอาซีหกหกแน่จังน้อยนะครับ นาเพราะว่าเพิ่ง เพิ่งตากเขาครับ แบกกระสอบเขาแมว นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปล่อยนะครับผม เอาเมื่อนี้ให้เจ้าโชคดีเด้อเจ้าย่างๆออกไปอีกเด้อน้ำหนทางนั่น รถมันหลาย เจ้าอยู่นี่ล่ะนี่หมองป้าหมองหกนี่ ข่อยเอาเจ้ามาปล่อยก็ให้ข่อยโชคดีเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวห้าเที่ยพี่น้องเบิ่งคลิปจนจบครับ ให้เบิ่งท้องเพิ่นน้ำครับเนาะ กระดองเพิ่นจะแตกที่แถวนี้แหละครับ เห็นบ่ครับนี่ห้อยกระดองแตกครับน่าจะโดนเหยียบเต็มๆเนาะครับ แต่ว่ามื้อเช้าคิดว่าสิบ่รอดแล้วล่ะครับ แต่ว่าพอเอาน้องไปวางไว้ในถังก็ อาการดีขึ้นครับผม แต่เขาปล่อยเลยครับ บ่รู้ว่าเพิ่นสิไปบ่ เดี๋ยวเรารอเบิ่งจากคราวเนาะครับ กลับมาเบิ่งอีกน้องไปเลยเด้อครับ สิรอดอยู่ดอกครับ น่าจะรอดอยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่าน้องไปได้แล้วครับ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับถ่ายมาให้เบิ่งส่ำนี้ครับผม ขอบคุณทุกการรับชมครับผมขอบคุณครับ